ใครเข้าใครออกบ้านนี้ ฉันเห็นหมดแหละ มีนาเดินผ่านหน้าบ้านป้าเพ็ญโผล่มาถามมีนาที่ข้างรั้ว ไปทำงานเหรอหนู เมื่อวานกลับดึกนะ มีนาบ่นในใจโอ้ป้าคนนี้ช่างสอดรู้สอดเห็น เหนื่อยใจจริง ๆ วันหนึ่ง มีนาเปิดประตูเข้าบ้าน พบว่าภายในบ้านของมีนา มีการรื้อค้นกระจัดกระจายทั่วบ้าน มีนาหน้าซีด รีบกดโทรศัพท์หาพบ พบ มาช่วยที ของมีค่าในบ้านมีนาหายหมดเลย พบรีบมาที่บ้านมีนา ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราหาทางกัน ค่อยๆคคิดกัน สักพักจึงบอกว่าป้าเพ็ญข้างบ้านมีนาไง แกมีกล้องวงจรปิด ไปขอแกดูกล้องกัน มีนาและพบเดินไปหาป้าเพ็ญป้า ช่วยเปิดกล้องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ป้าเพ็ญยกคิ้ว ยิ้มมุมปาก อ้าว เมื่อกี้ยังหาว่าป้าสอดรู้สอดเห็นอยู่เลยนะ ป้าเพ็ญกดเปิดรูปกล้องวงจรปิด นี่ไง เห็นหมดแล้วว่าใครแอบเข้าบ้านหนู พบชี้มาที่ทีวีเล็ก จอทีวีเล็กแสดงภาพโจรปีนรั้วเข้าบ้านในเวลากลางคืน แจ้งตำรวจเลยดีกว่า เรามีหลักฐานแล้ว จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ มันขโมยของบ้านหนู ขอบคุณนะคะป้า ถ้าไม่มีป้า หนูแย่แน่เลย ป้าเพ็ญหัวเราะ เห็นไหมล่ะ บางทีการสอดรู้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ทั้งสามคนยืนอยู่หน้าบ้านไม้ยิ้มให้กัน คนที่เราคิดว่าน่ารำคาญ บางทีกลายเป็นคนช่วยเรา มามาเซลฟี่กันสักหน่อย เอาไว้เตือนโจรว่าเจอป้าเมื่อไหร่ไม่รอดแน่ ดีที่มีป้าช่วย ไม่งั้นคงไม่รู้ว่าใครเป็นโจร ป้าเพ็ญกลายเป็นฮีโร่เลย ฮีโร่อะไรล่ะ ป้าก็คนธรรมดาที่ชอบสอดรู้เท่านั้นแหละ <laughs> มีนาหันมาสบตาพบ ยิ้มโล่งใจ เพราะบางทีสิ่งที่เรามองข้าม อาจเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเรา